ครับแม่นุชสิมีอย่างเสื้อไผ่ลูก
นะ
เอา
ไม่ล่ะ ตอนนี้ทีมงานของป๋าแดงป๋าแดงสุขสมการค้าขึ้นมาร่วมด้วย
ครับ
นะครับเป็นหน้าที่สำคัญ
ครับเอามา
เอาไปยังถือมาสอมเคียงยังหนีมาที่นี่
อันนี้มาเสื้อไผ่ลูกสาว
ไม่ยังล่ะ
ทั้งเทียมไม่ตัวเดียวกันพวกเราน้ำกัน
เออ
ไม่ตัวนี้ราคาหนึ่งแสนบาทครับให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
สวดสวด
ให้เพื่อนไปห้องเพลงดังมวนๆเนาะ
ครับ
เออ ยีหลากับสิบ่ได้ไปพ่อลุกไปร้องแล้วแต่สิบ่ได้มาให้หนูร้องว่าล่ะ
เสียว่าต้องหากันเลย
แม่นครับอันนี้ก็สิให้หนูเลย
มีมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
ครับเอาแม่นุชมีหยัง นะครับ แม่นุชมีหยังบอกลูกสาว
แม่นุชก็ยังมีอีก ใส่หลับวันที่นี่แม่นุช เอาขอหยัดเวลามองดีได้พี่น้องเด้อ
ครับจบนี้ก็สิ
ฮะ ให้ทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ปา
มีอะไรบ้าง
โพดพ่อบักโอ้บักแตงเนาะ
ไม่ยัง
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
เอาคือมีหอยการน้ำหอน
มีการน้ำฮอน หนึ่งแสนบาท
สวดสวด
บอกไปครับลูกสาว
แม่นุชหนึ่งแสนบาทเอาพ่อโจให้ไปเลยหนึ่งแสนบาทเอา
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว โพดโพดบักโอ้บักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
ญา ญา ญาจบไหมญา
ยกยังอ่ะ
เอาอย่างอีกเขาดูได้อีกหนึ่งแสนบาท
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
สามแสนแล้วบอก
สามแสนแล้ว
เอาพ่อโจให้มีหนึ่งแสนบาทไปเลยอ่ะ ให้ไปจ่ายค่าบ้านให้มันแล้วแล้วเนาะ
หลายโพดหลายโพดหลาย
สี่แสนบาทแล้วยังไม่ยอมแพ้กันเลยเอาอีก
เอาอีกไปเลย
คาถาอีกแล้ว
เป็นห้าแสนแล้ว
เอาอีกวะเอาให้ไปเลยเอา
หกแสนบาทหล่น
โพดแล้วพ่อโจก็มักย่องแถว
เอาพ่อเจ้าสีย้อมอยู่ที่มาที่นี่อาโท เอาอีกหนึ่งแสนบาท
ปา
พ่อแล้วล่ะ
นะ
หกจักบาทแล้ว
จวดจ้าดฟาดบึ้มอีหลีว่ะ
เจ็ดแสนบาทแล้ว
เอา
เอา
นะ
แปดอีกเก้าอีกวะเอา
เอาเอาเอา
เอาไปเลยหนึ่งแสนบาทเนี่ย
แปดแสนบาท เอามาคือเรียกว่างามแต่บอด มาโทษ
เอาอีกเอาอีก
เอากี่ เรียนก็ไปว่าเรียนจริงเหรอ เอาอีกเป็นเก้าแสนบาท เอามูเจ้าเห็นนี่อย่างกันเลยนี่
โพดแล้วโพดแล้ว
มันว่าท่านพ่อล้านมันว่าท่านพ่อล้าน เบิดกระเป๋าเหรอทีพ่อ อีอย่างอีกวะดิยังอยู่ดิยังจังหวัดยังจังหวัด
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
สวดสวด ยอีหล่ะจะเป็นลูกคำลูกพูดแท้เนาะ
มอบสำหรับรางวัลคุณงามความดี
ค่ะ
ให้ลูกสาวตอนนี้กำลังสร้างบ้าน
สาวน้อยมหัศจรรย์ ครับ เป็นกำลังสร้างบ้าน
อีหล่าอย่าหายล่ะคุณยาชื่อหายนม
เออ ให้เพิ่นได้ปิดบ้าน ให้เพิ่นได้ปิดบ้านเนาะ
ไปใส่คาบ้านเพื่อนให้มันแล้วมันทัวสวัสดี
นะครับ
แมน
อืมเอา
บางครั้งเงินทองเนาะพี่น้องครับ มันกาเนาะนะครับ
กาดมาแล้ว
อีกส่วนหนึ่งก็คือความหักความแพง
เอา
สุขภาพร่างกายเฮาแล้วก็การเดินทางถนนสายนี้ พ่อก็อยากให้หนูมาแบบไหน มือแรกแบบไหนก็ให้หนูทำตัวแบบนั้นล่ะ อย่าคิดว่าเจ้าของดัง
อ่า
ตอนนี้หนูอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจาก นี่แหละพี่น้องที่เบิ้งเฮาตอนนี้หนาจอกับหนาเวทีนี่แหละลูกเพิ่นพักดันเฮา
อ่าบ่ธรรมดา
เพิ่น ส่งเสริม เพิ่นอยู่ทรงแม่น้ำย่อมมีต้นกำเนิดกว่าสิไหลมาฮอดมื้อนี้ก็ต้องมีที่ไปที่มา
แมน
ให้ลูกตั้งใจเอา
อืม
บนถนนสายทางเส้นนี้
แมน แมนแมน
หนูก็ยังไปได้เยอะไปอีกได้กว่านี้ไปอีกเนาะให้ตั้งใจเอาให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชื่นชมนานๆให้พ่อได้เบิ่งแย่งไปโดนๆ
อ่า ให้เป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดว่าจะได้ก็ตามแต่
ค่ะแมน
ก็คือพ่อก็คือพ่อแค่นั้นล่ะอีหลาก็คือลูกพ่อแค่นั้นจบ
ลูกลูกก็คือลูก
ลูกแม่นุชน้ำกันแค่นั้นล่ะ
อ่าลูกก็คือลูกเอาตั้งใจเอาเด้อลูกหลานเด้ออีหลารักสาว
อ่า Happy Birthday นะครับวันนี้งานวันเกิดลูกสาวเอ้า
ลูกสาวทั้งสามคนให้ซ้ำกันเลยครับ
ให้ซ้ำกัน
ครับ
เออหักแพงคือกัน
อุ๋งอิ๋ง